ข้อต่อสู้ประการเดียวก็คือเป็นเงินทำบุญ ตอนนี้เนี่ยเทรนด์มันมานะ
ค่ะ
อ่าน้องไบรท์
เทรนทำบุญ
ทำบุญ
ค่ะ
อ่ะก่อนหน้าที่มีเรื่องอื้อฉาวผมไม่ได้พูดถึงอะไรนะ ก็เรื่องอะไรนะ
ทำบุญเหมือนกัน
ก่อนหน้าโน้นเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
เออ
ทำบุญที่วัด
ล่าสุดที่นครปฐมอ่ะ
อันนี้ก็เงินทำบุญกันใช่
สามควายเผือก
เงินทำบุญเงินบริจาคเหมือนกันค่ะ
ที่ไปเจรจาบอกเอาเงินไอ้ที่บอกนี่เข้าใจผิดไม่ได้เป็นหมื่นห้าค่าปล่อยตัวแรงงานต่างด้าวแต่ประการใดสังเกตจากคลิปได้เลยพี่ชายของเจ้าของโรงงานไก่เมื่อสักครู่เห็นไหมยกมือไหว้นะเอาภาพกลับมายกมือไหว้สาธุเห็นไหม นี่ มันอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
อะดูภาพชัดๆอีกที
ค่ะ
นี่คงจะไปต่อสู้ว่าสาธุ อ่ะท่านผู้ชมที่ดูต่อจากเรื่องเห็นไหม
นี่ค่ะ เนี่ย
ยกมือไหว้ เสียงไม่มีในสาธุ
อื
ปัญหาก็คือถ้าทำบุญ
ม
หลังจากนั้นแบ่งเงินทำบุญกันยังไง
แต่เดี๋ยวก็จะมีสาธุเหมือนกันตอนที่ได้รับเงินแบ่งแล้วเนี่ยค่ะ อ่ะ
ไหน
คุณผู้ชมลองดู
อ่านี่มันต้องสาธุเนี่ย
นี่นี่นี่เห็นไหมคะนะสาธุ
สาธุ
<chuckles> อ่ะท่านท่านนี้ไม่สาธุ
ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยให้ใส่กระเป๋าเลยให้
เออ ท่านนี้ไม่สาธุใส่กระเป๋าไปเลย
เนี่ย
อืม
เจ้าของโรงงานไก่เขายืนว่าแรงงานต่างด้าวทั้งห้าคนที่ถูกจับไปมีหลักฐานถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
แต่ก็ยังมาจับไป แล้วก็ให้เหตุผลในทำนองขู่ไม่รู้เหรอประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหา
อืม
ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ อันนี้กลายเป็นว่าตำรวจถ้าจริงนะ
ค่ะ
ไปบอกว่าอ่าระบบกล่าวหาคุณรู้ไหมคืออะไร คุณมีคดีความชีวิตคุณไม่มีความสุขแล้ว
ค่ะ
ต่อให้ถึงที่สุดคุณจะหลุดรอดศาล ยกฟ้อง คนก็จะมีคดีติดตัว ไหนเวลามีคดีคุณต้องไปจ้างทนงทนาย มันจะเป็นความยุ่งยากลำบากจ่ายมาเถอะทำบุญ
อืม
หรือยังไง
ซึ่งปกติก็มาเก็บทำบุญรายเดือนอยู่แล้วนะคะ
ฮะ
สามพัน บ้าง สี่พัน บ้าง ห้าพัน บ้าง ซึ่งเธอคุณรัตนาพรเนี่ยเธอบอกเธอให้ตลอดทุกเดือนเงินทำบุญ
อันนี้เปิดตัวมาร้องเรียนกับที่
ค่ะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือของท่านตรีสมศักดิ์เทพสุทินน่ะ
ค่ะ
และเล่าเรื่องยังไงทบทวนอีกทีหนึ่งสิ
ดอกเตอร์ธนกฤษ คือเธอเล่าอย่างนี้ เธอเปิดโรงงานไก่อยู่ที่นครปฐมนะคะ แล้วเธอก็บอกว่าเธอโดนตำรวจโรงพักสามควายเผือกจับลูกน้องของเธอที่เป็นต่างด้าวเนี่ยรีดเงิน โดยเธอบอกว่า
ก่อนหน้านี้เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้เมื่อต้นปีนี้เอง
ต้นปีเนี่ยมีตำรวจมา
ไม่รู้เลยว่าที่นี่แหล่งธรรมะ คืออะไร
ทำบุญกันทุกเดือน
มันยังไง
ต้นปีที่ผ่านมามีตำรวจอ้างตัวว่าเป็นตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นตำรวจภูธรนครปฐมเป็นตำรวจโรงพักสามควายเผือกทยอยกันเข้ามามาขอให้เธอร่วมทำบุญ
นั่นไงที่นี่เธอไม่รู้เหรอแหล่งธรรมะนะ
สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของหน่วยหน่อยสามพัน
มี
บ้าง ห้าพัน บ้างเป็นประจำ
อันนี้คนในแวดวงก็จะรู้ว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ไหนเนี่ยจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับธรรมะมากมาย ท่านผู้ชม ตัวอย่างของเธอก็คืออ้างมาจากตำรวจภูธรภาคเจ็ดอ้างว่ามาจากภูธรนครปฐม
ภูธร อ้างว่าเป็นตำรวจจากโรงพักสามควายเผือก
แล้วถ้าเกิดแต่ละโรงพักมีฝ่ายสื่อฝ่ายปราบปรามอีกนะ ฝ่ายธรรมะกันทั้งนั้นเลย
ขอให้ร่วมทำบุญหน่อยกิจกรรมต่างๆของหน่วย
อ่านี่ถ้ายังหน่วยงานไม่พูดดีกว่า มันจะมีหน่วยงานอื่นอีกที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่จะมา อ่าเรียรายฝ่ายธรรมะ
ค่ะ
แล้วยังไงเธอบอกว่ายังไง
จนปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ขอสนับสนุนตลอดเลยใช่ไหม
แล้วเธอก็ให้ตลอดค่ะเป็นประจำ
สามพันห้าพัน
เป็นประจำทุกเดือน
ทำบุญจนนึกว่านี่เราทำขายไก่หรือเราอยู่บนสวรรค์แล้ว แล้วยังไงต่อ
อันนี้คือต้นปีจนกระทั่งปลายเดือนมีนาที่ผ่านมามีคนอ้างว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนของโรงพักสามควายเผือกเข้ามาหาแล้วขอให้ร่วมทำบุญอีก
อืม
ซึ่งเธอเนี่ยบอกเพิ่งจะร่วมบุญไป สามพัน บาทเมื่อกลางเดือนมีนา
มาอีก
พอปลายเดือนมีนามาอีกมาขอให้ทำบุญอีกเธอก็เลยให้ไปแค่ร้อยเดียวค่ะ
เอ่อ คุณรัตนาพรมาเราบนคุณเชื่อผม คือถ้าไม่ให้ก็ไม่ให้ ให้ร้อยหนึ่งมันดูเจ็บ การทำบุญร้อยหนึ่งในยุคนี้สมัยนี้หรือยังไงเพราะทำให้เธอเชื่อว่าตำรวจชุดนี้คงไม่พอใจ
ก็กลับไปเรียกพวกมาอีกแปดคนนะคะมาตรวจค้นโรงงานไก่ของเธอโดยไม่มีหมายค้น
อืม
พอถามหาขอดูหมายค้นหน่อยเธอบอกว่าตำรวจชุดนี้อ้างว่าที่นี่นครปฐมตำรวจสามารถเข้าค้นที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีหมาย แล้วก็จับไปเลยแรงงานต่างด้าวห้าคนทั้งนั้นที่เธอยืนยันว่าทุกคนมีเอกสารการทำงานถูกต้องครบถ้วน
อาวงจรปิดตอนเข้ามาจับก็ภาพนี้
นี่
รถกระบะขับเข้ามาจอดหน้าโรงงาน
แล้วก็มีกลุ่มชายลงมาจากรถคันนี้
นี่
แล้วก็เข้าไปในโรงงานค่ะ
อืม แล้ว
ซึ่งพนักงานในโรงงานก็กำลังทำงานกันอยู่นะคะ
อืม
ก็ทำทีมาขอตรวจสอบเอกสารต่างๆของคนงานต่างด้าวนี่เห็นไหมคะ
อืม
อ่า นี่เข้ามาในโรงงาน
อืม
และอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าจากนั้นตำรวจชุดนี้ก็เรียกเงินค่าปล่อยตัวแรงงานต่างด้าวคนละ สี่หมื่น รวมทั้งหมดก็ สองแสน นะคะแล้วก็ขู่อย่างที่บอกไปกฎหมายไทยระบบกล่าวหานะถ้าคุณไม่จ่ายตรงนี้ต้องไปประกันตัวสู้คดีในชั้นศาลเอาเองยังไงก็ต้องไปหาเงินมาประกันตัวอยู่ดี
แล้วต้องหาเงินมาจ้างทนาย
เออแล้วลูกจ้างเนี่ยต้องติดคุกไปก่อนด้วยนะ
แล้วนายจ้าง
ก็จะกลายเป็นผู้ต้องหามีคดีติดตัวตลอดชีวิต
นั่นก็แปลว่าต่อให้บริสุทธิ์ระหว่างทางกว่าจะไปพิสูจน์คุณจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพราะฉะนั้นทำบุญมาซะดีๆ
อ่า
พี่ชายมาเจรจาใช่ไหม
ก็เลยจบลงที่ หมื่นห้า
อืม
หมื่นห้า แล้วก็นำไปสู่คลิปนั่นแหละค่ะ ที่มีการไปจ่ายกันอยู่ที่โรงพัก
คืออันนี้เนี่ยแม่ค้าไก่คนนี้ก็ไม่ธรรมดาคงมีพรรคพวกเป็นตำรวจ
คือเธอบอกว่าหลังจาก
ไปได้ภาพนี้มา
หลังจากผ่านไปสามวัน ปรากฏว่าโทรมาข่มขู่เรียกเงินอีกอะค่ะ คือไว้ว่าตอนแรกอะ หมื่นห้า เธอก็คงกะว่าเออไม่เป็นไร หมื่นห้า อะจบไป แต่ปรากฏ
ไม่เอาเรื่องนะ
ผ่านไปสามวันชุดเดิมโทรมาเรียกเงินอีกค่ะ คราวนี้เธอบอกเธอก็เลยโทรไปปรึกษาตำรวจระดับสารวัตร แล้วก็นำมาซึ่งหลักฐานนี่แหละสารวัตรช่วยหา ได้วงจรปิดมาจากห้องสืบสวนเป็นภาพที่ตอนที่รับเงิน หมื่นห้าพัน แล้วเอาไปแบ่งกัน
แล้วคราวนี้เธอเจ็บปวดมากเลย
คือเธอบอกคือหลังจากเธอออกไปแล้วอะแบ่งเงินกันแล้วพูดคุยกันอย่างสนุกสนานสะใจ
เหมือนเราดูโง่
เออเธอยิ่งรู้สึกไม่ดีเลยตัดสินใจเอาเรื่องถึงที่สุดก็ร้องขอความช่วยเหลือผ่านเพจสายไหมต้องรอด
แล้วก็พาไปพบคุณธนกฤตจิตอารีรัตน์
ค่ะ
ซึ่งคุณเอกภพบอกในเวลาต่อมาว่ายังไงนะคนที่พาไปอ่ะ
อืม
คุณเอกอ่ะเอกภพเหลืองประเสริฐอ่ะ
คือเชื่อได้ว่าถ้าดูจากหลักฐานเนี่ยกระทำผิดจริงนะคะ แล้วรองผู้การนครปฐมเนี่ยค่ะก็บอกว่าให้ผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดี
อืม
สอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวท่านผู้การก็คือพลตำรวจตรีสุวรรณเนี่ยท่านก็มีคำสั่งด่วนที่สุดให้แปดนายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
อืม
ไปช่วยราชการก่อนเลยและตั้งกรรมการสอบสวน
แล้ว
แต่หลังจากมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นใช่ไหมคะ คุณเอกภพบอกมันมีนักการเมืองท้องถิ่น
ใครนครปฐมกำนันนกอยู่ในเรือนจำนะอ๋อไม่ใช่นักการเมืองท้องถิ่นมีต้องเยอะขออภัยขออภัยกำนันนกแล้วยังไงต่อ
ค่ะ โทรมาติดต่อผู้เสียหายมาแล้วอ้างว่าเนี่ยมีนายตำรวจระดับสูงของโรงพักสามควายเผือกติดต่อมานะให้ผมมาช่วยเจรจากับคุณ
นักการเมืองท้องถิ่นคนนี้ใช่ไหม
อ้างว่าตำรวจระดับสูงของโรงพักสามควายเผือกติดต่อมาให้ผมมาช่วยเจรจาให้คุณไปถอนแจ้งความ
แล้วขอให้ไปให้การเชื่อใหม่ว่า
ทั้งหมดเป็นการเข้าใจผิดเงิน หมื่นห้าพัน ที่ให้ไปมันเป็นเงินทำบุญไม่ใช่เงินสินบน
อืม
เงินทำบุญผู้เสียหายเธอบอกเธอฟังแล้วเธอเธอไม่ยอมนะคะแล้วเธอยิ่งรู้สึกว่าเนี่ยเธอจะถูกอุ้มฆ่าทั้งครอบครัวหรือเปล่า
อ่า คนที่เจรจาคงเห็นคลิปนี้แล้วทางออกเดียวก็คือทำบุญว่ะเชื่อไหม
ค่ะ
คือหลักฐานนี้มันอาจจะกลายเป็นโอกาสเออให้ไปให้การใหม่นะ
อืม
บอกว่าเข้าใจผิดจริงๆมาทำบุญเพราะคนที่มาเจรจาเนี่ยคงเห็นแล้วหรือผู้ใหญ่ให้มาเจรจามันเป็นทางออกเดียวเลยเออจะบอกว่าถือใส่ขนมบะบิ่นเข้ามาให้ก็ไม่ได้เพราะมีคนหนึ่งมายัดใส่กระเป๋า
อืม
ถ้าจะบอกไม่ใช่ถุงเงินนะ
ตอนที่แบ่งเงินกันนะคะ
อ่าใช่ไหม
ใช่
แต่ทางเดียวที่จะเป็นทางออกนี่มียกมือไหว้สาธุ แต่ไม่ยอมใช่ไหม
เธอบอกเธอไม่ยอมค่ะเธอไม่ยอม
ผู้กำกับสามควายเผือกว่ายังไง
โรงพักสามควายเผือกพันตำรวจเอกยงฤทธิ์ค่ะท่านบอกว่า ไม่ใช่ท่านนะ ที่บอกว่ามีการให้นักการเมืองท้องถิ่นไปเจรจาไม่ใช่ผมแน่นอนแต่กลุ่มตำรวจผู้ก่อเหตุอาจจะมีพรรคพวกแล้วก็คงไปหาคนและประสานไปเดี๋ยวเรื่องนี้ท่านจะตรวจสอบบอกที่ผ่านมาท่านไม่เคยระแคะระคายถึงพฤติกรรมตำรวจทั้งแปดนายนี้มาก่อน
ไม่ระแคะระคายเลย
แต่ท่านก็ยืนยันว่าเดี๋ยวก็เป็นไปตามกระบวนการเรื่องนี้หลักฐานมันค่อนข้างชัดอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปเมื่อมีการร้องเรียนก็ต้องดำเนินการแก้ไขทันทีและเมื่อคืนนี้ผู้การนครปฐมท่านพลตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินท่านบอกเลยล่าสุด
มีคำสั่งให้ตำรวจทั้งแปดนายออกจากราชการไว้ก่อนค่ะแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงหลังจากสอบปากคำโดยละเอียดและท่านเห็นคลิปหลักฐานแล้ว
แด้ง ส่วนการดำเนินคดีในความผิดฐานเรียกรับเงินและมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
ตอนนี้สอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วรอส่งสำนวนให้ปปช.
และ
สั่งให้สายตรวจลงไปดูแลความปลอดภัยของฝั่งผู้เสียหายแล้วนะคะ
อาจจริงๆมีคำสั่งแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรอดู ทั้งแปดนายมีตั้งแต่ร้อยตำรวจเอกเลยนะน้องไบรท์ ไล่เรียงลงมา แปดนายด้วยกันเนี่ยใช่ไหม ก็เดี๋ยวตามกันดูต่อ อ่ะทั้งหลายทั้งปวงนี้ ยังไง ฮะ มันชัดไหม
ก็ชัดนะ
เออ ทำบุญมั่ง ไปไม่ได้นะ
อืม
เออลองลองลองไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วดูคลิปนี้ มันคิดได้ไหมเป็นการทำบุญไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยท่านผู้ชมลืมลบ memory ออกไปทั้งหมดแล้วดูคลิปนี้อย่างมีใจเป็นธรรม เห็นไหม <coughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้านี่บุญผ่องเลย เห็นไหม
อืม
อ่าดูสิ ส่งมอบกันใช่ไหม <coughs> เห็นไหม เอายังไงนะจะสร้างโบสถ์เหรอหรือยังไง นี่ถ้าเราตีความนะ เห็นไหม นั่น
อืม
เออ พี่ชายของเจ้าของโรงงานไก่นี่ก็ เห็นไหม
ค่ะ
เออ อ่ะเห็นไหม ไหว้กันหมดเลยนั่นเห็นไหม สาธุ บุญนำเลย เออ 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 แล้วก็ออกไปใช่ไหม
ค่ะ
เอาแรงงานต่างด้าวไปห้าคนนะ
ใช่
อืม คือถ้าจะเอาผิด มันต้องไล่ย้อนตั้งแต่เข้าไปตรวจยังไงไม่มีหมายค้น
อืม
ข้อที่สองถ้ามีหลักฐานวันนั้นได้แสดงแล้วอย่าเอาตัวไป ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไหม ข้อต่อมา เอ่อการทำบุญอย่างที่บอกไปเนี่ยน้องไป
ค่ะ
เออ เห็นภาพแล้ว รู้สึกตัวเองมีบุญเหลือเกิน
เออ
ที่ได้มีโอกาสเห็นภาพอย่างนี้ อ่ะว่ากันต่อไปท่านผู้ชม ถึงไหนแล้ว อันนี้เก็บตกตั้งแต่มัทุรสนะเอามัทุรสได้ร่วมทำบุญบ้างไหมล่ะ
ค่ะ